วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย แกนนำเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรค นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายชูศักดิ์สิรินิล รองหัวหน้าพรรค และประธานคณะทำงานด้านกฎหมายพรรค และนายวิสุทธิ์ชัยรุน ประธานสสพรรค ให้การต้อนรับนายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนางอนงวรรณเทพสุทิน เพื่อเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าทั้งสองคนเป็นคนที่เคยสร้างสรรค์ผลงานกับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ครั้งพรรคไทยรักไทย นายสุริยะเคยเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักไทย ขณะที่นายสมศักดิ์และนางอนงวรรณก็เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง แต่ด้วยมิติทางการเมืองที่มีความผันผวนและเปลี่ยนแปลงทำให้ต้องไปทำงานกับพรรคการเมืองอื่น ซึ่งเชื่อว่าประชาชนก็เข้าใจ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทั้งสามคนบนเวทีวันนี้ ทางด้านนายสมศักดิ์กล่าวว่า วันนี้มีความสุขและความหวัง สิ่งที่คิดสิ่งที่เห็นจากการดำเนินงานทางการเมืองมาตลอด จะได้บรรลุเป้าหมายที่จะช่วยประชาชนได้ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่เปิดรับตนเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคและมีโอกาสได้ช่วยงานของพรรคให้สมบูรณ์แบบ และเป็นที่พึ่งของประชาชน และมาเสริมเติมเต็มในส่วนที่ยังขาดไปของพรรคเพื่อไทยสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์ ขณะที่นายสุริยะกล่าวว่า ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสตนได้เข้ามาร่วมงานด้วย วันนี้ถือเป็นการต้อนรับที่อบอุ่น ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย เพราะ แปด ปีที่ผ่านมาโครงสร้างเศรษฐกิจพังทลายจนนักลงทุนไม่กล้าเข้ามาลงทุน ซึ่งเกิดจากการทำรัฐประหาร และหลังจากนั้น สี่ ปีหลังพรรคพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล แต่เสียงไม่มากพอทำให้กระทรวงเศรษฐกิจไปอยู่กับพรรคอื่น จึงทำให้แก้ปัญหาเดินหน้าไม่ได้ ดังนั้นจำเป็นต้องได้สสแลนด์สไลด์ผลักดันนโยบายตามสโลแกนคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน